สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาสักเคสูวิหารติกับวิาวตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเคนะสัทหิงปัญจมาเตหีพิขูสเตหีสเพเหวาอรหันเตหีท่าสหิจารโลกทาตุหีเทวตาเยผูเยนาสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศสนายะพิขูสังัจจะอัฐโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตตาท่าโหสิอะยังโขพระวาสักเคสูวิหารติกับวิาวตธุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคณะสัทหิงปัญจมา เตหีพิกุสเตหีสะเพเหวะอรหันเตหีทัศหิจาโลกธาตุหีเทวตาเยปูเยนาสันิปติตาโหติภคขวันตังทัศนายิพิกุสังคันจะยานูนามะยามปีเยนาภคะวาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภคะวโตสันติเกปจเจกคาถาภาสายามาติอัโคตาเทวตาสายญาถาปีนามะภะละวาปุริโสสัมัญชิตังวาภาหังปัสารยาปะสาริตังวาภาหังสัมีนชย่าเอวเมวาสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวโตปุระโตปาตุ ระหังสุอัตโกตาเทิวตาภาขวันตังทัสภาขวันตังอภิวาเทตวาเอกมานตังอดถังสุเอกมานตังทีตาโขเอกาเทวตาภาขวโตสันติเกอีมังคาถังอาพาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอีมังธรรมาสมยัาติกขีตาเยวะอราชิตาสังคันติอัตโาราเทวตาภาขวโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิตัตตะพิขโวสมาทาหังสุจิตตังอัต โนอุชุกมามกังสุสารถีว่าเนตานิฆาเิตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอลรโคปร,ราเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสีเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหัจสามาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาสักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อระโคอปาราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีเยเกจิพูดทางสารนังขตาเสนาเตคมีสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอระระโคพระกวาพิกพูอามันเตสิ เยบุเยนาพิขเวทาศสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนยะพิกูสังคัญจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอติตามัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตปะระมาเยว่าเทวตาสันนิปติตาอเหสูงสายญาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตปะระมาเยว่าเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติ สยญาถาปิไมหังเอตระหีอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทว,วกายานางนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกลงมนสีกโรธาภาศิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภควาโตปจ,จัสสูงภควาเอตาทัโจะสิโลกะมนุกกสามิญาถาภูมามาตัสิตาเยสิตาคิริขรปรังปหิตตาสมาหิตาปูทูเสหาวาสันลีนาโลมาหังสาพิสามุโนโอ ทาตะมนุษาสุธาวิปะสันนาวิลาพิญโยปัญจสเตตะว่าวเนกปิลวัฒเวตะโตอมันตยิสัทาสาวะเกศเสนระเตมะเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกขโวเตจะอาตปะมะกรรงสุทวาพุทธศาสานังเตสามประตุระหูยานางอามนุษา์นาทสนังอเปเกสตามัทคุงสาสังอัธสันตริงสตังเอเกสหัสนังอามนุษานะามัทสูงอเปเกนันตามัทคุงที่สาสพาผู้ตาอหุสัต สจสะัพพังอภิญญายาวะว่าวะคิตวานาจักุมาตะโตอามันต่ยีสัทธาสาวเกศา,าสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตตายสามีขิราหีอนุปุพะโสาสัตตสหส,ส,สาวยาคาภุมมากปีลับมธวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทัมานาพิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางชาสาหัสาเหมาวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางสาตาคีราติสาหสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางอิจเตโสราสาหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทนมานา พิกากมุงพิขูนางสม,มิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขาน,นางตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยาศสีโนโมทมานาพี่กากมุงพี่ขูนางสม,มิติงว่านางกุมพี่โรราชาขะิโกเวปุลสานิเวสนางพินโยนางสตาสาหัสังยะขานางปยิรูป,ปสติกุมพี่โรราชาขะิโกโซโปาคาสม,มิติงว่านางปุริมันจะ ที่สังราชทาาัตตารโหปสาสติคันทัพ,พานังอธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาปิตาสาพาหวอินทานามาม,มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยาสสิโนโมทม,มานาพิกกมุงพิขูนางสม,มิติงว่านังทักขีนานจจะที่สังราชาวิรุณโหตปตาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตาปิตาสาพ,พาหาวอินทนามาม,มหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมูพิขูนางสมิตติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปะโคปัสสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสะภาโวอินทนามามหาพลาอิีิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาพิการมูพิขูนางสมิตติงว่านางอุตรันจะที่สังราชากูเวโรตปัสสติยาขานางอธิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทมานาพิกากมูพิขูนางสมิติงว่านางปะปุริมะที่สังทัตะราโถทักีเนนวิรุณหโกปชิเมนวิรูปโคกูเวโรอุตรังที่สังจตารโอเตมหาราชาสมันตาจุตุโรที่สาทัทันละมานาอัททางสุวเนกปิละวัทเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวันจะนี่กาสถานมายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินนุขันทุนี่ขันทุจะปะนะ ปะนาโทโอปมันโยจะเทวาสูโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคันทัพโหนโรราชาชะโนสะโพอ,อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยาวัชสาเอเตเจันเยจะราชาโนคันทภาสาหาราชุพิโมธมานาพิกแกมูพิขูนางสมิติงว่านางอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพระราตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัถาจะอาคูนาคายยสสินโนเอรวัโนมหานาโคโซปาคาสมิติงว่านาง เยนาขาราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปคิมิสุทจักขูเวหายาสาเตวนามัชาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอะพยันตธานาขาราชาณมาสีสุปนาโตเขมามกาสีพุทโธศนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตาสนาคสุปนาสารณมกักสุมพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเตอิทธิมันโตยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเวปชิติสุจิติจะปะ หาราโทนมุจีสหสตานจะพระิบุตรานาังสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหูพัทธมุปาขามุมงสมโยธานิพทันเตพิขูนางสัมมีติงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขมามงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะยาสสา,าสหเมตากรุณากายิกาอาขูเทวะ อาคูเทวายาสสินโนท่าเสเตท่าสัทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสศินโนโมทมานาพิกามูพี่ขูนางสมิติงว่านางเวนทูจะเทวาสาฮลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสู่ปนิสาเทวาจันทามาคูปุรคกิตาสุริยสู่ปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคกิตานาขัตานี่ปุรคกิตวาอาคูมันทวลาหกาว่าสูนางวาสโวเสโทสกุปาฆ่าปูรินทาโทท่าเสตท่าสัทากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติ มันโตว,วันนวันโตยศสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอาถาคูสาภูเทวาชาลามคิสิคาริวะอริธากาจะโรชาจาอุม,มาบุพานิพาสิโนวารุณาสหาธรรมาจะจจุตตาจเนชากาสุระยะรุจิราอาคูอาคูวาสว่เนสิโนท่เสเตทัสสทากายา สเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนปะทูศิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสัสีโนท่เสตเททัศากายาสเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางสุกากรุมหาอรุณา คูเวคณนัสาสหโอทาตะไครหาปโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามาตาหาราคชามิสกาจะยะสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติท่าเสตเถทศธากยาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิการมูพิขูนาสัมมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากรทกาจะยะสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสบานิมานารติโนอาคูอัฐาคูปารณิมิตาท่าเสตเถทศธากยาสเพนานัตตะ วันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตย่าสาัสินโนมโมทมานาพิกากมูมพิขูนางสัมมิติงว่านางสัตเทเตเทว่านิกายาสาเพนานาตาวันนิโนนามันว่าเยนาอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุทธาชาติมัขีลังโอคตินามนาสวังท่าเขโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพระมาปรมตโตจากปุตตาอิติมโตสหะสานันนังกุมารติโจสจะโสปาคา,าสัมมิติงว่านางสหัสสะพระมาโลกานางมหาพระมาพิติทติอุปปันโนชุติปัน ชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโซทาเสถาอิสราอาคูปเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมาชัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสาเพ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเบสัพรามเกมาราเสนาอภิการมีปัสกาการหัสสะมันที่ยังเอทะคันหัตทะพันธาทะราเคนะพันธะมัทัวสัมันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตัฐะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปะนีนาตะละมาหาจะสรางวัตตะวานะเพระวังญาถาปวุสโกเมโคนายณะยันโตสวิชุโกตาทาโสปจุทาวติสังกุโธอัศยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะว่าวะกิตวานะจักุมา ตาโตอามันตายิสัทธาสาวเกศาสเนรเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชาณาถภาิกขโวเตจะอาตปะมกรุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตาราเคหิปากามุงเนสังโลมัมบิอินชชย,ยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายาสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ